เก่ามันกลับมา
ถามว่าตื่นเต้นไหมช่วงแรกอาจจะเครียดนิดหน่อย ต้องให้ทุกคนตัดสินใจว่าผมพูดรู้เรื่องไหม ผมก็มีเพลงที่ผมทำไว้ตั้งแต่9 ปีที่แล้ว เพื่อเป็นการ สั่งลา
เก่ามันกลับมา
ถามว่าตื่นเต้นไหมช่วงแรกอาจจะเครียดนิดหน่อยเพราะว่า มันทำให้เรา ไปไหนมาไหนก็คนก็จำได้อีกอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ไปมาตอนนี้ก็ไปภาคเหนือมา2 รอบแล้วไปอีสานมารอบหนึ่งแล้วก็อยู่ในกรุงเทพ ก็มีแต่คนขอถ่ายรูป ก็หลายคนจำหน้าผมได้แล้ว ถึงแม้ว่าผมจะแบบยังไม่ขึ้นเนาะ ยังสั้นอยู่เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบบวชตัวเอง นะผมชอบแบบบวชตัวเอง
ตอนนี้งานในวงการนะคะมีอะไรบ้างที่แบบ
มีอะไรเข้ามาบ้าง
งานในวงการเนี่ยถามว่ามีติดต่อเข้าไหมอยู่ระหว่างการพูดคุยครับว่าตัวผมเนี่ยอยากเดินทางไหน แล้วก็เล่นละครเล่นหนังอะไรก็มีคนพยายามปรับบทให้กับเข้ากับตัวผมณปัจจุบันมาแล้ว
ส่วนใหญ่แบบติดต่อมาเป็นงาน
เป็นงานหนังหรือภาพยนตร์
ก็เป็นงานละครงานหนังก็มีครับ แล้วก็เป็นงานเพลง มีงานเพลงซึ่ง ผมก็ มีเพลงที่ผมทำไว้ตั้งแต่9 ปีที่แล้ว เพื่อเป็นการ สั่งลา
แต่คราวนี้ก็ต้องมา
สั่งลาอะไรอะสั่งลาอะไรอ่ะ
คือเราไม่รู้ฮะว่าวันพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่าแต่เราก็อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เราจะฝากทุกคนไว้ว่า มันต้องฟังอะ <laughs> ต้องฟังผมพูดแล้วก็
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงแสงแห่งดวงอาทิตย์ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunshine ครับ แต่งเอง
แต่งเองเลย
แต่งเอง ก็ ถามว่าพร้อมไหมถึงตอนนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินใจว่าผมพูดรู้เรื่องไหม หรือว่าผม ยังมีความทุกคนยัง คลางแคลงใจอยู่ว่าหรือว่าจับผิดว่าเอ๊ะต้องดูไปเรื่อยๆก่อนหรือว่าผมพูดอะไรแบบไม่มีสติสัมปชัญญะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันเป็นปมในใจเราเลยเหรอ คนอื่นจะฟังเราไม่รู้เรื่อง
มันที่ผ่านมา มันกลายมาเป็นคนเชื่อสื่อนะฮะมันก็เลยแต่ผมไม่โทษแล้วนะหมายถึงว่าเราผ่านไปแล้วเราผ่านเรื่องราวเก่าๆไปแล้วเราเอา ตอนนี้ดีกว่าว่า ตอนนี้เราเป็นคนใหม่แล้ว อ๋อ
ที่เราแบบว่าถึงกับอยากเจอตัวเลยนะ
คือจริงๆไม่มีอะไรครับผมเนี่ย คือประมาณว่าเคยไปหาพี่หนุ่มกรรชัยที่ช่อง 3 2 ครั้ง เจอ แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะพบเขาเพราะว่าเขางานรู้นะใน เป็นเจ้าพ่อสื่อช่อง 3ใช่ไหมฮะ ก็อยากจะจริงๆแล้ว เพราะ ผมบวชมาก็มีความรู้สึกว่า ผมอยากเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงแล้วผมมีนิสัยว่า ผมเนี่ย เป็นคนชอบให้พระ
จะเอาภาพไปให้
จะเอาพระสมเด็จไปให้พี่หนุ่ม แต่ว่าด้วยความที่พี่หนุ่มยุ่ง กับงานของเขา